จีสตา
เฮ้ยกูอยู่ซ้ายสุดว่ะ ถือ ยู เอ็ม พี
รัดบี
ได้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 
ฮะ
ว่ามึงหันหน้าผิดทางนะ
กูเตรียมถอยหลังไง
สวย
<laughs> Let's go
หัว
โอ้ยใครยิงหัวกู
นั่นดิ
เกียร์เกียร์
จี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 
ซีทีซีทีซันซีที
อ่ะ
สวย
โอ้ย
สุดท้ายไม่รู้ระวังดันหลังด้วย
ไม่มีไม่มีไม่มีทางนี้
เฮียเกอร์เป้าอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียง
เกอร์บูทป่ะซันบูทป่ะ
คอนคอนเอ้ย jungle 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 jungle
โอเคโอเค หนึ่งสองไป
อุ้ย
เออแทนกูก็โดนอย่างนั้นนะ
สวยครับสวยครับ
เออมึงมีอะไรกันแล้วเหรอ
แอ
ไงอ่ะ
น
แม่งไม่มีอยู่คนเดียว
อ๋อไอ้เหี้ยนี่
กูยังไม่มีนี่
แปด
แปด
สอง
โอ้
แปด สวย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไฟให้
พลาดอีกเปล่าวะ
เดี๋ยวดูบีช็อตให้ซันมีบอก
อ่ะอุ้ยเหี้ย
เข้าเอเลยเข้าเอเลย
น่าได้อย่างเงี้ยแหละ
ให้มิดหนึ่งตัวให้มิดหนึ่งตัวอ้าวไปเหี้ย
เฮ้ย ไอ้ไอ้นี่ตัวหนึ่งอะซีดีอะไอ้ตรงนั้นอะห้องวินโดว์อะ
มาแล้วเหรอ
เพื่อนเพื่อนคอนคอน คอนระวัง
ไอ้ไอ้เกอร์ไอ้
กูเองกูเองกูเอง
คอน
เกอร์มาอยู่ลึก
กูเองกูเอง
คนหนึ่งอย่าเพิ่งตายนะ
คอนกับพาเลทแทนวิ่งเลย
นี่อยู่
กูแพ้ให้มึงอ่ะกูแพ้ให้มึงกูแพ้ให้มึงอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย เหี้ยตกใจหมด
เนื้อทายครับเนื้อทาย
เกิดตรงเนี้ยชนะเรา
เดี๋ยวแฟดฮะ
ไม่ค่อยไว้ใจมึงว่ะแทนซื้อแฟนมาด้วย
เดี๋ยวแฟนเดอร์ให้ด้วย
โอเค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 
แฟลช
แฟนให้แฟนให้
แฟดไป
เอา
แฟน
แล้ว
จัว
เหี้ย
เฮ้ยมันปีนขึ้นพาเลทเล็ก
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
แฟน เฮ้ยไปเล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 ย
เหี้ยโหดจังวะ
อุ้ย
อุ้ย
เหี้ย
มันโหดนะเพื่อนบอกเลยอ่ะ
เอ้าแล้วมันจะเท่าเพื่อนกูได้ไง
เฮ้ยซันกูขอปืนได้ปะ
เอาดิเอาดิ
มันอยู่ไหนอะ
ไอเวียดนามนี่แม่ง
นี่
เฮ้ยเวง
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยเออมึงเอาเลยซัน
เฮ้ย
ไอ้ triple หนึ่งแล้วก็ stair หนึ่ง
คัดตึง
ถ้าชนะกูแดกขี้เลย
อ่าเหี้ยมึงเตรียมเลยมึงเตรียมแหวกตูดเลย
โอเค
ไอ้ซันขึ้นมาแล้ว
ในไทยในไทยในไทย
ๆอุ้ย อดแดกขี้วะ
เหี้ยงั้นผมผมตูดไปกันผมตูดไปกัน
เดี๋ยวได้แดกขี้แล้วมึง
อันไปกัน
ขอใหม่ขอใหม่ตาตะกี้ พลาดได้ไงวะ
พลาดได้ไงไอ้เหี้ยไอ้แทนโยนแฟลชไปตั้งแต่ยังไม่ได้เดินเลยไอ้เหี้ย
แนนซื้อแฟนมาด้วย
เจอละ
ได้ได้ได้เดี๋ยวซื้อให้
แทนกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่แพดยังไอ้เก้ยังวิ่งไม่ถึงเลยไอ้เหี้ย
แต่มีสองลูกก็ดีนะจริง
ไป อะ
มันไฟอ่ะแต่กู
เพื่อนกูสนใจไหม
เอา
ไอ้เหี้ยร้อน
เก็ตโลม
โอเคโอเค
อันไหนอันไหนถ่าย
เฮ้ยมันต้องมีคนสโมกไฟให้คนหนึ่งว่ะ
ได้ได้ได้ไอ้เหี้ยกูไม่มีตังค์ว่ะ
มึงจะโผล่ไปเลยเหรอ
ตาหน้าแล้วกัน
อีกันอุ้ย
ใครสั่งอะไรวะ
แน็กสนใจไปมิดไหม
ไปไปซื้อของ
โอเค
ไอ้เหี้ยแทนไม่เลิกช็อป
มิดมันโหดไหมถาม
ไม่โหด
ไม่โหด
คำเดียว
ไม่โหดไม่โหดไม่โหด
ไม่โหดไม่โหด
<laughs>
แต่ที่แล้วไม่มีกระบอกนี้นะ กูไม่ผิด โอ้
โอ้ยเหี้ย
ปิด
หนึ่ง
เอ้ยกูปิดบีช็อตให้
สวย
ต้องมีใครสักคนอ่ะ
ทำไมมันเดินไวอย่างวะมันอยู่ขวาสุดเลย